อ่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่คือช่องสาวแหล่ผู้รวยความเว้า มื้อนี้เฮาสิพากันมาขุดจิหล่อนะคะ ได้ลอบมาขุดอีกแล้ว โอ้ย พนักงานขุดเฮาอยู่ มาพี่น้อง ไปต่อกันเฮา นี่คือผลงานที่ได้เมื่อกี้ละ จากการขุดนะคะ ได้ประมาณ 10 กว่าตัวนี่แหละจ้ะ ไปพุ้นละ กำลังเดินทางไปพุ้นละ ดึงไป เดินไปเรื่อยๆ อ้าว เฮาลืมอันนี้ตัวนี้ เฮาลืมน้ำ ต้องเอาน้ำมานำตัวพี่น้อง กะซั้นมันสิหิวนะคะ เฮาต้องบ่เอาใส่หนีในน้ำ เดี๋ยวมันสิทับจิหล่อตาย โอ้ย นี่จิหล่อของเฮาที่ได้นะจ๊ะ นี่ค่อยๆ วางนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะทับนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะทับจิหล่อเรานะจ๊ะ นี่ ได้บ่หลายดอกพี่น้อง ได้ประมาณ 10 กว่าตัว พู้นพนักงานขุดเฮา ช่วยพู้นนะ หล่อไหมเอ่ย พ่อบ้านใจกล้าหรือเปล่า ไปย่าง เต็ม โอ้ ทางอาจสิฮกแน่นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้จิหล่อมันบ่ค่อยอยู่ในแบบเป็นแปนเลยค่ะ มันสิมาอยู่ในป่าในดงสิล่ะ อยู่เป็นแปนคนเอาหลาย มันก็เลยพากันมาอยู่จั่งซี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ฮกปานใด เฮาก็ต้องนำมาหาจนได้เด้ เดี๋ยวนี้อาหาร เพราะว่าเขาคืออาหารของเรา แหม เนี่ย ขวยหนึ่ง แม่นบ่เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม
บ่แม่น
บ่แม่นซ้ำว่าซั่น ไป ไปต่อเฮา โอ้ย คนขุด คนขุดก็มีได้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ มันเลิกแล้วจ้ะ มันเลิกนำ มันเลิกนำ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะคะ มันเป็นดินทราย มันติดคอ ติดอันนี้ ติดหนอง โอ้ ไม่ใช่ ติดห้วยแล้วค่ะ นี่ห้วยของเรา ลำธาร อุ้ย ต้นไม้ต้นนี้ ต้นอะไรเอ่ย สูงจังเลย ลำธารนะจ๊ะ โอ้ย จิหล่อก็มาอยู่ข้างลำธารเด้ บ่ได้อยู่นำป่าเป็นแปนเด้เดี๋ยวนี้ มันมักอยู่จั่งซี้จ้ะ นี่ เฮาก็สิได้ประมาณคาบหนึ่งแล้ว คาบหนึ่งอาหารของเรานะจ๊ะ ไป ค่อยๆ ย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวจิหล่อมันสิได้ยิน มันสิย้ายขวยหนี นี่คือขวยจิหล่อของเฮาเด้อจ้ะ นี่มันสิเป็นขวยจั่งซี้ มันสิเป็นขวยขึ้นขาวๆ เพราะว่ามันขุดอยู่เลยจ้ะ น่ะ เห็นฮูแล้ว น่ะ เห็นฮูแล้ว โอนพนักงานขุดเฮาก็ต้องอ้อม อ้อมเลยจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นฮูบ่พี่น้อง เห็นฮูบ่ อุ้ย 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 สิได้แล้ว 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 สิได้แล้ว
อ้าว สุด
อ้าว ฮูเสีย ฮูเสีย ฮูเสียเสย ขวยเนี่ย ฮูเสีย <laughs> บ่เป็นหยัง ไปฮูต่อไปเฮา ไป อันนี้ต้องถือค่อยๆ เด้อจ้ะ ต้องถือค่อยๆ ไป เดินไปทางนู้น ยังมีอีกหลาย ยังมีอีกหลายขวยเด้อจ้ะ ภาษาอีสานคือขวยเด้อจ้ะ มันขุดขวยอยู่ นี่ เฮามาเบิ่งขวยนี่ดิ มันสิได้บ่ ชึบชึบ ไม่มีการตัดต่อใดๆ ทั้งสิ้น <laughs> อ้าว ฮูแป้วขึ้นนะเว้ย อ้าว ออกไปได้ โอ้ มันเด่นไปตอนไหนล่ะ อ้าว บ่ทันได้หาขาใหญ่มันซ้ำ เดี๋ยว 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 ใส่ล่ะ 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 ตัวใดล่ะ บ่ทันได้หาขามัน อ่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เต้นออกดอก เพราะว่ามันโตหน่อยบางนึงเนี่ย มันเต้นออกบ่ได้ ถ้ามันโตใหญ่ เฮาต้องเอาขาดีดมันออกได้พี่น้อง ขาดีดมัน ก็สามารถสิเต้นขึ้นมาได้ ตัวนี้มันโตหน่อย มันเป็นโตหน่อยๆ นึงเนี่ย ตัวหน่อยๆ เนี่ย นี่ตัวเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย เอ้า หงายท้องปะงางอะ มันเป็นตัวหน่อย ถ้าเป็นตัวใหญ่มันต้องเอาขาดีดออกได้ตัวใหญ่ ไป เดินทางต่อไป อุ้ย ลำธารเฮา ลำธารกันไหล ไหลรินดีขนาดเลย น้ำใสใจจริงนะจ๊ะ ขึ้นฮอดเพลงไอ้ก้องเนาะ เพลงอีหยังเนาะพี่น้องฮู้บ่ คอมเมนต์มาดู เพลงอันนั้นนะ เพลงพญานาคแน่นะ เพลงอะไรเอ่ย เพลงก้องห้วยไร่นะ ที่มีน้ำไหลรินมาจั่งซี้นะ ตามฝั่งริมโขง พู้นได้ไปฮอดริมโขง คิดบ่ออกเลย โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย นี่ เออ กัดมือ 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 <laughs> เฮาต้องเด็ดขามันออกได้ นี่วิธีเด็ดขามัน เด็ดขาดีดมันเด้อพี่น้อง นี่เด็ดขาดีดมัน เด็ดขาดีดมัน นี่ เด็ดขาดีดมันออกจั่งซี้ ก็สามารถเต้นออก เออ นี่ขาดีดมัน เด็ดออกไปแล้ว นาน มันก็สิบ่เต้นออกแล้ว เฮาต้องเด็ดขาดีดมันออกนำ แต่มันเต้นออก อุ้ย ลำธาร โอ้ย ทรหดเท่าใดพวกข่อยมานี่ พู้นนะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ ถ้าบ่ก้มนี่บ่ได้เลยเด้นี่ โอ้ย มาติดพุงนะพี่น้อง ติดพุง ไป เดินทางต่อไป ป๊าด เห็ดพี่น้อง เห็ดเบื่อเด้อนี่เด้อ กินบ่ได้เด้อพี่น้อง กินบ่ได้ เออ บอกให้ฟังนะคะ ดำๆ นี่กินบ่ได้ เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ มาซ่างบ่เจอเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ พวกเจ้าฮู้บ่เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดละโงกไปซั่นแล้ว เข้าป่าก็เลย หน้านี้มันหน้าฝน สิบ่เจอของดีเนี่ยบ่ จักหน่อยหนึ่ง ไปทางนั้นแหละ ป๊าด ถนนหนทาง น้องเอ้ย โอ้ย ตามไป เบิ่งถนน ถนนบ่มีได เว้าผิด นี่คือป่า ป่าละเมาะ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย นั่นเจออีกแล้วขวยหนึ่ง แถวนี้เป็นแปนนะจ๊ะ เป็นแปน แต่ว่าขุดก็ยากเด้ เพราะว่ามันมีฮากไม้ มันมีฮากไม้นำอะนะ ก็เลยสิขุดยากแน่จักหน่อยหนึ่ง ถ้าแม่นขวยใดมันตรงกับฮากไม้จังซั่นติ มันขุดยาก เนี่ย ถ้ามันอยู่กลางๆ แนวเนี่ย บ่มีฮากไม้ อันฮูแป้วมัน โอ้ย ยุงก็เลย โอ้น่ะ ดินทรายเด้พี่น้อง มันอยู่เลิก ดินทรายมันขุด มันขวยง่ายนะ โปมันขวยง่าย ดินทราย ได้บ่ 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 เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้ โอ้ คาฮากไม้พี่น้อง คาฮากไม้ ชึบ ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่ เฮาต้องเอาขาดีมันออกซะก่อน อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้นสิคะ เด็ดขาดีออก อึ๊บ มันเพิ่งออกขาเดียว โอ้ย ออกขาเดียวก็เอาไว้หั่นขาหนึ่งซะ ดีได้ขาเดียว โอ้ย คลองน้ำก็อยู่นี่เด้ อ้าว ต้นไม้มันหักลงมา มึงติล่ะพี่น้อง ทับคลองน้ำ โอ้ คลองน้ำ โอ้ พนักงานขุดเฮา โอ้ ไปเบิ่งคลองน้ำ คลองน้ำเป็นตามีปลาบ่เฮ้ย บ่ปากเด้ คนนี้ยังนึกบ่ปาก อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ นี่ เฮาสิได้จิ้งหรีดหลายบ่ เอ้ย บ่แม่น จิโปม จิหล่อ นี่ล่ะ บ้านข้อยเอิ้นจิหล่อ จิโปม เอ้ย มีหลายชื่อเด้ ภาษาไทยเอิ้นจิ้งหรีดนะคะ ภาษาไทยเอิ้นจิ้งหรีดนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย